ตัวไม่ใหญ่นะครับ แล้วก็มีปลานิลนะครับ
เอามา กิน มานี่ดิ
รองเท้ามายารองเท้า
ก็จะให้ความหอม ที่ น่ากินมากนะครับ
กินตีนไก่ และ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่อง PJ PRO AUDIO
เอามาถ้วยเออเอาถ้วยคู่
ทุกท่านนะครับ มาทาน
ถ้วยแล้วถ้วยแล้วไม่ใช่เปลือก
ปลานะครับปลานิล ตัวใหญ่ๆนะครับ
เราออกก็ตั้งว่า
แล้วก็ มีหอยเขาเรียกว่าหอยอะไรนั้น
มัน
หอยแมงภู่นะครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับ แล้วก็มีปลานิลนะครับ
เอามา กิน มานี่ดิ
รองเท้ามายารองเท้า เอารองเท้าให้น้องดิ
วันนี้มาทานปลาทานหอยแล้วก็มีหมูย่างนะครับ หมูย่างน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ หมักซอสคิโคแมนนะครับ ก็จะให้ความหอม ที่ น่ากินมากนะครับ ซอสคิโคแมนนะครับหมักซอสคิโคแมน พริกไทยเกลือนะครับแล้วก็เครื่องปรุงรสนะครับ
น้ำจิ้มแซ่บ ง่ายง่ายมันจะตำกันเฮีย
อันนี้น้ำจิ้มรสแซ่บนะครับ
มันก็อะไร
พี่โน่
วันนี้มาทานกันกับ ป้าอาแล้วก็ป้าแง่นะครับ รู้สึกออกโซเชียลแล้วก็คนที่บ้านอยากเห็นอีกนะครับ
กิน
แล้วก็มีแม่พีโน่นะครับ
ไปปะ เรา เขาก็อยู่กลุ่มเขาอยู่กลุ่มเขาอย่างนี้
สัตว์ โอ้อร่อยไหมลูกอร่อยไหม อร่อยหรือเปล่า
เป็นทานอาหารเย็นนะครับ
อืมอร่อยอร่อย
โอ้
ที่เลย
กินอะไรลูก
อืมแล้วไปถึงคนนึง
กินอะไร
มันก็จะไปฝุ่น
แม่กินน้ำเนี่ย
มึงมานั่งผี
แม่นั่งเลยแม่น้องไม่
มึงนั่งหนีกูสิมาหนี เออมึงนั่งแม่ลูกมึงนั่นแหละ
เออหมุนไป
นั่งเนี่ย
เอาไว้ไหนล่ะน้องอ่ะอยู่ข้างในมั้ง
อือหือ
ก็อยู่เก้าอี้ไง
โอ้ยน่าจะลืมถือมาอยู่หน้าห้องน้ำ โอ้ยโปเกียน่ะ
อร่อยเลยค่ะ
ป้ากินยังไงป้า
กินอย่างนี้แหละป้ากินหมดเลย
เค็มที่หายเลยเนี่ย
เค็มแต่ปะ อืมนะ
เอา
เออ
เกลือทาเกลือไหม
อืม เหี้ย
เจาะตัวเดียว ตัวนึงอยู่
อืม
พี่โน่ โอ้ยืนกินยังครับ กินยังอ่ะนะ
อืม เปิดเชื้อแล้วเออ เออเปิดเชื้อ อืม
เป็นแบบว่า
แม่ว่าอีกถ้วยหนึ่งไปว่างมันตรงนี้
กินน้ำกันได้ครับเด้อ หาแนวมากินน้ำกันได้ครับ
อืมต้องกินไปแล้ว อืม
โอ้ยกินผักเกษตร
ไม่เป็นยังอืม อืม ไม่จุ่ม
ไปนาหันมาก่อนหมูเลยสิพี่โน่ ตัวน่ะดึงดึงอ่ะ
ข้าวหมดเลย
เรียงก็พอ
ข้าวหมดเลย
หมดแล้ว กินข้าวไรกินข้าวนอนก็
ปลาหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว เดี๋ยวพี่นกกิน มาจะกินเราปุ่น
มีหน่วยเดียวไง แต่งมีหน่วยเดียว
มีหลายหน่วยอยู่
เอา
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวกินบ่เบิดพี่กับพามาหน่วยเดียวอ่ะ
โอ้ยอยากกินบะหมี่
กินบ่เบิดแล้ว
กินไปเลยครับ
เฮ็ดไปบ่ย่างดอก
อืม
ก็มาใหม่ก็ได้ตัว
ต่อมาไหมปะ
มันนี่แต่นั่นเนาะ
แล้วพักมันไม่แห้ง
กินอยู่นี่มันก็กินผักนั่นมันก็สิย่อยง่าย
เป็นในหมอลำยังไงพ่อ
ต้องหอยมันสาดเลย
ฮะ หมอลำก่อน
ไม่บอกแม่พระโนมารับที่ไหน มารับ ไม่ไปนาหัน ไม่ไปนาหัน ไม่ไปนาหันมารับ ไม่ไปนาหันมารับ
ไม่กินมั้ง กินตีนไก่
อันนี้น้ำยาขนมจีนวันก่อนนะครับ ยังเหลืออยู่นะครับ นิดหน่อย
โหระพากระเจียวดีกันได้เลย
มารับสั่งไว้แล้ว
ป้าแง หาผักมาให้นะครับ
ส่วนผักดิ ผักดิ ผัก
มันก็กินมีผัก
มันจำได้ว่ามันมีอยู่ตรงนี้
อันนี้ก็ห่อเอาใบโหระพานี่ห่อเลย
แล้วก็ข้าวห่อปลา
มันกินมันตัดมันตัดข้าว
ยังไงก็ฝากช่อง PJ PRO AUDIO ไว้ด้วยนะครับ
มันจะไม่ขาวนะปะ
ช่วยกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ
อ๋อมันบ่ข้าวหรอก หาตัดกินปลา
ไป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 
เอาไปเงี้ยไม่ถึงทางแล้วไปเงี้ยโอ้คือมีผักนี่จะสี่ไหมโอ้ผักไปเสียงไว้มัน ตอนจะสี่ไหม
หมอลำอยู่ทางไหนก่อนลูกหมอลำอะ
มันต้องกินเดี๋ยวสิว่ามันมีผักมัน
นี่ โอ้โหตัดกันเลยมานะ
อืม
หยอดหยอด
เจ๋วเลย โหระพาเลยเจ๋วเลย
น้ำจิ้มเพิ่นก็แซ่บแซ่บ
อืม
มารับทางไหน
โหระพาก็บอกหอยมันถือกันกับปลา
รับไปติดไปไหนมารับ มารับติดไปไหน มารับติดไปไหนไปเจ้าไปเจ้าไปเจ้า เนี่ยไปเจ้าติดมึง ตายเพิ่มหมอลำนอนเลยก็ย้าย หมอลำมา
ไปเบิ่งหมอลำขนาดใดเราพี่โหน่เอ้ย
เดี๋ยวเป็นเวลาพี่โน่ พี่โน่
ฝากติดตามช่อง PJ PRO AUDIO ด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามาชม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ
อร่อยไหม อร่อยไหมลูก
เราก็จะลาไปด้วยบรรยากาศการกินข้าวมื้อค่ำกับ
อร่อยไหม
ป้าๆหลานๆนะครับ
กินแล้วก็อิ่มกัน
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ